เอาพอไป นะครับต่อจาก คลิปที่เราเล่นจากหลังจากเรานอนเสร็จแล้ว <coughs> ไปเสร็จต่อแม่
ฮะ
ไปหาเองก่อน
หาขุดแก้ว
หาขุดมันแก้ว
หาข้าวโพด
หาข้าวโพด
ครับผม กินหัว
จากเย็นๆนี้เริ่มร้อนแล้วเด้ โอ้โห เสียงลมน่าจะเข้าแน่น โอ้โอ้ ซ้ำนี่ปะ
อืมคือไหน ใหญ่เลย ที่ไหน
ไปทางไหนนี่ เจ้าแดดร้อนมากเลยอะ T4 ยากขนาด อะไร
มันโดนน้ำของยายไปมัน
เดียวครับ นี่อะไรคะ
ใส่
นี่ค่ะ
โอ้นี่ปะ
กำลังจะมาขุดค่ะขุดไป ออเดอร์เข้าเยอะ ใช้มืออย่างเดียวค่ะ
อันปลูกมันนี่เฮ็ดจั่งใดแหน่ยาย
โอ้แค่เสียบยอดเฉยๆค่ะ ยอดอย่างเดียว ยอดอย่างเดียวค่ะนี่ไงคะ นี่คะ เสียบยอดค่ะ2 เดือน มาขนาดนี้2 เดือนค่ะ
อืม
นี่ไงคะ
เอ๊ะต้นนี้เขาเรียกต้นหยังนี่
ไหน
เนี่ย
ข้าวโพดค่ะ
โอ้เนาะเออต้นข้าวโพดข้าวโพด
ลูกข่อยในเมืองค่ะ เห็นยัง
อืม
ต้นเดียวนะนี่
เดี๋ยวหลายหน่วยอยู่ตัว
สวยเลย ม่วงหวานญี่ปุ่นค่ะ เป็นสีม่วง
บอกเลยว่าดำคักคักดำคักคัก หมวกบ่ใส่หน้าดำคักคัก เข้าคลินิกแล้วบัดนี้ โอ้ข้าวโพดพากันโตแล้วบ่ ใหญ่เด้อ โอ้ ยายนี่ถั่วลิสงใช่ไหมนี่ แม่นบ่ กันอิหยังเกาะเฮียออด เออ โอ้ย งาม อ๋อแต่ขอเบิ่งแบบใกล้ๆดู เวลาเอามันนี่เริ่มจากจั่งใดก่อน
ก็นี่แหละ
เออขุด
ที่เอาพันธุ์ต่อไปก็ไม่ต้องให้มันขาดหมดทุกหัว
อืม
ก็ต้อง เอายอดมันจะเสียบต่อจะได้มีพันธุ์ต่อไป ซื้อเขากับแพง แค่2 เดือนนึงนะมันกับว่าหัวท่านหัวใหญ่หรอก จะได้ฝนลงมาก็จะปลูกอีก ดูดิดอก2 เดือนนะแต่ว่า ใหญ่มากเลย
เอาไปกินนี่แล้วมันแก้วก็ดี
ไปดูหนูฝากมัน
นี่ เที่ยงเพิ่นเอาขุนแหงเพิ่นเอาขุน
หนูต้มปูเอา
หนูคนบ่มาเขาโคตรแก้นะ
ขึ้นมากับแก่
ฮะ แบบมันสิเสื่อม นั่นล่ะ ร้อนล่ะ เตือนเลย พักโทรศัพท์แป๊บหนึ่งพักโทรศัพท์แป๊บหนึ่งร้อนละ ขึ้นแจ้งเตือนแล้วร้อนเกินไปแล้วบ่ได้ละ
เอาไปต้มกำลังแก่แล้ว นี่ไง ตัวน้อย แค่นี้แหละมันร้อน
เอาครับ เดี๋ยวจั่งใดเราไปแหย่ไข่มดแดงกันต่อแล้วยังมีอีกหลายอยู่ในสวนนี่ ไปไป Hello everybody เอาครับ ต่อจากตะกี้ คือบ่ <laughs> โอ้ ใส่เสื้อขาว หมวกชมพู เขาย้ายจากอีกครับแม่อีกสวนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
อีกสวนหนึ่งย้ายมาตรงสวนนี้ อันนี้สวนผู้ใดครับสวนยายออดเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ของ ไอ้ น้าแขก
เขาบุกรุกพื้นที่ป่าของเพิ่น
เอาญาติกัน พี่น้องกัน
ยายออดอย่าฟ้าว ถ่ายคลิปอยู่ มาเที่ยวตามบ้านตามซองวันหยุดก็ดีอีเด้คุณผู้ชม ให้เรามาพักผ่อนหย่อนกายหย่อนใจ ที่แม่มันสิร้อนไปหน่อย ก็สูดอากาศดีแบบนี้
แขนสูงอีกรอบกัน
ฮะ
ไอ้ที่แขนสูงอีกรอบกัน
แม่แพนสูง
แขนสูง
มันคือเสียงมดมันแถวๆเนี่ย
จะใช่ไหม
คืออะไรคือที่เขย่าเขย่าเอาไม้แหย่ทิ่มไปนี่คือให้มดไอ้ไข่มดมันออกมาละ
ไข่ให้มันออกมา
อ๋อ
บางคนเขาเอาแป้ง ใส่แต่เราไม่ใช่เอาแป้ง
ไข่มดแล้วเอาเสร็จแล้วเอาไปทำอะไรได้บ้างอะยาย
เอาไป แกงไปก้อยอะไรก็ได้ถ้าเป็นอาหาร
อ๋อ ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่ตามหม้องใดต้นไม้นี่บ่ทั่วไปเลยบ่
ตามต้นไม้
แล้วโดนมดกัดทำไงยาย
โอ้ยก็เกาจะเอาออกว่า จะปล่อยให้มันกัดได้ไงก็ต้องเอามันออกตัวโอ้ยจะมาตรงนี้มันจะขึ้นหนู
เอาตัวนี้ตากล้องกันสิโอ้ย
ไม่มีอะไร
วันมาฆบูชาคนอื่นเขาไปทำบุญ เรา มานา เพื่อที่จะ ถ่ายคลิป หาไข่มดแดง ประเด็นดีดีนะ
มันออกหมดแล้ว
เฮ้ยระวังมันหล่นใส่เด้อ
โอ้ยโอ้ยเยอะแยะ ปวดคอมากเลยอันนี้ยังจะกินรถลงทาง กินอะไรวะล่ะบัด
ยายหลุนทำอะไร
ข้าวเป็น
เฮ็ดยังไงล่ะ
อย่าไป
หาไปนะ
หลายครับ
มันเป็นไข่ผาก
ให้ปากให้หน่อยอยู่มันตั้งแต่ตรงกันนี่
อืม ไข่มันบ่ตรงปานใด
เอ้าพอ เสร็จปุ๊บอันง่ายเคาะให้เนี่ย ให้มดออก
ก็ให้มันออก
อ๋อ
พอมันมาตามนี้มันจะมาขึ้นเรา
โอ้ไปจุ่มน้ำหมด
เสียดายแต่อย่ามันตายขอมันขึ้นต้นไม้คือเก่า มันออกจากน้อยจ้ะ ที่จอดหันก็ว่าจีได้แย่หรอกทางนั้นมันแค่แค่รถหรอก
ระวังหมด
ได้เลยได้ห้างเรา เดี๋ยวเราได้ล่ะ ทำไมมันเยอะอย่างนี้วะดูดิ แม่มันหลายมันจะไปไกลนะมันจะขึ้นหนู
เอาเมียมันน่ะล่ะเอาเมียมันอย่ามันตาย
เจ๊
ตายเลยมันสิตายไป เอาไปรถตายเอาไปยังเอาไปเฮ็ดใส่แจงเอา
เวลาเขากินหมดนี่เขากินทั้งตัวบ่หรือเฉพาะไข่
กินโตใส่ต้มปลาแล้ว
มดนี่คือกินได้ใช่ไหม
ทำเป็นอาหารได้หลายอย่าง
หนูอยากกินต้มปลาคอวะ เดี๋ยว ต้มปลาคอใส่แม่มดแดงใส่ขอนแก่นขม
โอ้ยกินเลยดีไม่กินเลย
แต่ลูกกินแม่สิไป
ครับก็จบไปด้วยครับสำหรับวันหยุดวันสบายๆบ้านนาสไตล์ของผมจังซี่ ก็ มีหยังเนาะมีแบบว่าไป หาไข่มดแดงหา อิหยังหาผักมันแกว
มันแก้วหาปลา
หาปลาเนาะ
หาแก้มผมหา
แม่น
ผักเก็บของสวน
ผัดข้าวโพด
โอ้ยยืนเก่งเลยทีเดียว อ่ะตามนั้นจั่งใดคลิปนี้ก็ เป็นคลิปอีกคลิปนึงครับเดี๋ยวสิมีตัดๆลงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็สิว่า ตัดลงเรื่อยๆอัปเดตเรื่อยๆนะครับจั่งใดก็ฝาก ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับได้ฝากกดไลค์นะครับกดไลค์กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ว่าจะได้เป็นการสนับสนุนไปในต่อนะถ้าเกิดว่ามีหยัง แนะนำก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับจั่งใดคลิปนี้ ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย